จัดฟันเมื่อไหร่ดีคำถามนี้เป็นที่สงสัยสำหรับผู้ปกครองและน้องๆทุกคนใช่ไหมครับ สวัสดีครับผมทันตแพทย์พลกร บูรณประเสริฐสุขทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาทันตกรรมจัดฟันโรงพยาบาล Phyathai 2ครับโดยทั่วไปแล้วเรามักจะเห็นว่าคนที่ติดอุปกรณ์จัดฟันมักจะอายุตั้งแต่ประมาณ 12-14 ปีหรืออายุมากกว่านั้นนั่นก็เป็นเพราะว่าฟันแท้ขึ้นครบหมดแล้วแต่จริงๆแล้วปัญหาความผิดปกติของฟันอาจจะเกิดขึ้นก่อนอายุ 12-14 แล้วใช่ไหมครับสมาคมทันตแพทย์จัดฟันแห่งประเทศไทยได้แนะนำว่าตั้งแต่อายุประมาณ 7 ขวบผู้ปกครองสามารถที่จะพาบุตรหลานของท่านมาพบทันตแพทย์จัดฟันได้แล้วครับเพื่อตรวจสอบว่ามีความผิดปกติของการสบฟันหรือไม่แต่โดยทั่วไปแล้วน้องๆหลายๆคนอาจจะมีคุณหมอที่ดูแลสุขภาพช่องปากของน้องๆอยู่แล้วใช่ไหมครับเมื่อคุณหมอตรวจดูทั้งฟันผุหินปูนเหงือกอักเสบคุณหมออาจจะพบว่ามีความผิดปกติของการสบฟันคุณหมอก็จะส่งน้องๆมาพบกับคุณหมอทันตแพทย์จัดฟันนั่นเองครับตัวอย่างของความผิดปกติของการสบฟันในเด็กเช่นอันที่1มีความผิดปกติของพฤติกรรมในช่องปากเช่นการดูดนิ้วการกัดเล็บ 2. ฟันแท้ไม่ขึ้นตามอายุหรือ 3. โดนเพื่อนล้อนั่นเองลักษณะความผิดปกติของฟันยื่นหรือฟันซ้อนเกมากๆอาจจะทำให้โดนเพื่อนล้อใช่ไหมครับหรือการขึ้นของฟันที่ยื่นมากกว่าปกติก็อาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุเช่นหกล้มฟันกระแทกฟันหักได้หรือในกรณีที่ฟันขึ้นแล้วผิดตำแหน่งอาจจะทำให้น้องๆเกิดลักษณะของฟันกระแทกกันเมื่อเคี้ยวเมื่อเกิดฟันกระแทกเราก็พยายามที่จะทำการยื่นฟันหรือทำการหลีกเลี่ยงโดยการไม่ให้เกิดการกระแทกนั้นก็อาจจะทำให้คางเบี้ยวเมื่อโตขึ้นได้ครับอย่างไรก็ตามความผิดปกติบางอย่างอาจจะเป็นความผิดปกติทางธรรมชาติที่อาจจะหายไปเองได้เช่นในอายุ 7-8 ขวบอาจจะพบว่าน้องๆมักจะมีลักษณะของฟันห่างที่บริเวณฟันหน้าบนเราเรียกลักษณะแบบนี้ว่าระยะลูกเป็ดขี้เหร่นั่นเองลักษณะแบบนี้อาจจะหายไปได้เองครับเมื่อฟันแท้ค่อยๆงอกออกมามากขึ้นคุณแม่ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับหากพบว่ามีความผิดปกติของการสบฟันตั้งแต่อายุ 7 ขวบสามารถที่จะมาปรึกษาทันตแพทย์หรือทันตแพทย์จัดฟันที่อยู่ใกล้บ้านได้หรือมาปรึกษาคุณหมอได้ที่โรงพยาบาล Phyathai 2ครับ